ใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเอาอะไรเอาอะไรฮะเอาอะไรหืมเสือน้อยเสือน้อยสวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อมาสิรีดผ้าเนาะโทรศัพท์จะเป็นหยังแก้ไขโทรศัพท์อยู่งอกๆอยู่โทรศัพท์มีแต่เป็นปัญหาพี่น้องเอ้ยอืมเออเอาอะไรลูกเอาอะไรฮะเสือน้อยเอาอะไรลูกเอาอะไรหืมเสือน้อยเสือน้อยหืมหืมเอาอะไรหืมวันนี้ขี้อ้อนจังเลยจะกินอะไรอ่ะหืมหืมอืมกินอะไรลูกกินอะไรขี้อ้อนอืมกินอะไรอ่ะหืมวันนี้อ้อนทั้งวันเลยกินอะไรดีขอบคุณหลายๆเด้อสองล้านดวงใจพี่น้องดูท่าอ้อนเสือน้อยขอบคุณสองล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆขอบคุณสองล้านดวงใจใช่ขี้อ้อนแมวจรเสือน้อยขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆ เสือน้อย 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 อืม อืม เสือ เสือน้อยขี้อ้อน ขอบคุณหนึ่งล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆ อืม ขอบคุณ